นิทานชาดกเรื่อง นกแขกเต้าผู้สันโดษ ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำคงคาในป่าหิมพานต์ มีป่าไม้มะเดื่ออยู่แห่งหนึ่ง นกแขกเต้าหลายแสนตัวอาศัยอยู่ตามต้นมะเดื่อนั้น ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นนกแขกเต้าตัวหนึ่งในจำนวนหลายแสนตัวนั้น เพราะเหตุที่มีนกแขกเต้ามาอาศัยอยู่กันมาก ต้นมะเดื่อแม้จะผลิตผลออกมามากเท่าใดก็ไม่พอ ดังนั้นในเวลาต่อมา ต้นมะเดื่อนั้นจึงเหลือแต่ใบ พอใบหมดก็เหลือแต่เปลือก พอเปลือกหมดก็เหลือแต่สะเก็ดไม้ และในที่สุดก็เหลือแต่หน่อ นกแขกเต้าตัวหนึ่งเมื่อผลมะเดื่อค่อยๆหมดไป ก็พากันตีจากต้นใหม่ไปหาต้นไม้ใหม่ แต่นกแขกเต้าโพธิสัตว์ไม่ยอมไปที่อื่น คงทำตัวเหมือนเดิม คือจิกกินส่วนที่เหลือของต้นมะเดื่อ แล้วดื่มน้ำในแม่น้ำคงคา เลี้ยงชีวิตไปวันหนึ่ง เป็นเพราะความสันโดษมักน้อยของนกแขกเต้านั่นเอง ส่งผลให้ที่อยู่ของพระอินทร์นั้นสั่นสะเทือน พระอินทร์สอดส่ายทิพเนตร ตรวจดูก็พบว่าเป็นเพราะคุณงามความดีของนกแขกเต้า จึงทำให้เกิดเหตุอัศจรรย์เช่นนั้นขึ้น เราควรจะไปทดลอง พระอินทร์ทรงคิด แล้วทันใดนั้นเอง พระองค์ก็ทรงอธิษฐานให้ต้นมะเดื่อที่นกแขกเต้าอาศัยอยู่นั้นแห้งเฉา ต่อมาต้นไม้ก็ผุพังลง มีแต่รูพรุน ยามถูกลมพัดก็ส่งเสียงดังเหมือนถูกเคาะ ครั้นแล้วก็ผุดไหลออกมาเป็นรูพรุน ถึงขนาดนี้พญานกแขกเต้าก็ไม่ยอมทิ้งต้นมะเดื่อนั้นไปที่อื่น ยังคงจิกกินขุยไม้นั้น และก็ดื่มน้ำในแม่น้ำคงคาเหมือนเดิม ครั้นแล้วก็มาจับเจ่าอยู่บนตอไม้โดยไม่คำนึงถึงลมและแดด พระอินทร์ทรงทดลองอยู่เป็นเวลานาน ครั้นทรงเห็นว่าพญานกแขกเต้านั้นสันโดษจริงๆ จึงทรงคิดหาทางช่วยเหลือ และทรงอธิษฐานพระทัยขอให้ต้นมะเดื่อกลับมามีผลดกไม่รู้จักวายต่อไป เมื่อทรงคิดอย่างนั้น จึงทรงแปลงกายเป็นพญาหงส์บินไปหาพญานกแขกเต้าและกล่าวว่า คราวใดที่ต้นไม้มีผลดก คราวนั้นฝูงนกย่อมบินมารุมกิน แต่ครั้นรู้ว่าผลหายไปแล้ว ฝูงนกนั้นย่อมบินไปคนละทิศคนละทาง พญานกแขกเต้าได้ฟังดังนั้นแล้วมิได้กล่าวตอบอะไร พญาหงส์เห็นพญานกแขกเต้าเฉยอยู่จึงกล่าวต่อไปว่า นกแขกเต้าผู้มีงอยปากสีแดง ขอท่านจงไปหากินที่อื่นเถิด อย่ามามัวยอมตายอยู่ที่นี่เลย ท่านมามัวจับจองอยู่ต้นไม้ที่แห้งทำไม ไหนลองบอกข้าพเจ้ามาสิว่า ทำไมจึงไม่ทิ้งต้นไม้ที่ผุแห้งเล่า พญานกแขกเต้าได้ฟังแล้วก็ตอบไปว่า พญาหงส์ที่ข้าพเจ้าไม่ทิ้งต้นไม้นี้ก็เป็นเพราะความกตัญญู จากนั้นจึงกล่าวต่อไปอีกว่า ธรรมดาเพื่อนย่อมอยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์กับเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนนั้นจะหมดตัวหรือไม่หมดตัวก็ตาม คนดีเมื่อระลึกถึงธรรมที่คนดีประพฤติสืบต่อกันมา ย่อมไม่ทอดทิ้งกัน พญานกแขกเต้าพูดแล้วก็เว้นระยะไว้นิดนึงและกล่าวต่อไปว่า พญาหงส์ข้าพเจ้านั้นถือตัวเองว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง ต้นมะเดื่อเป็นทั้งญาติและเป็นเพื่อนของข้าพเจ้า ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงทิ้งต้นมะเดื่อไปไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่าผลหมดแล้วก็ตาม พญาหงส์ได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกยินดี เลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งในความสันโดษของพญาแขกเต้า จึงประสงค์จะให้พร แล้วตรัสว่า ดีแล้วนกแขกเต้า ท่านบำเพ็ญธรรมถึง3ประการ ข้าพเจ้าไม่รู้หรอกพญาหงส์ พญานกแขกเต้ากล่าว ข้าพเจ้าไม่รู้จริงๆว่าได้บำเพ็ญธรรมอะไรบ้าง ธรรม3ประการที่ท่านบำเพ็ญก็คือ ความเป็นเพื่อนไมตรี ความคุ้นเคย ท่านนับว่าทำดีแล้ว ขอขอบพระคุณที่ท่านชม พญาหงส์นิ่งเงียบครู่หนึ่ง หลังจากนั้นก็มองไปรอบๆ เหมือนกับว่าสำรวจภูมิประเทศ แสงแดดยามเที่ยงวันโรยตัวลงมาระยิบระยับมองดูแล้วแสบตา ครู่หนึ่งจึงพูดขึ้นว่า นกแขกเต้า จากข้าพเจ้ามาวันนี้เพื่อจะให้พรท่าน พญานกแขกเต้างุนงงต่อคำพูดของพญาหงส์จึงถามว่า ท่านจะให้พรข้าพเจ้าทำไม ให้พรเพื่อช่วยให้ท่านได้สิ่งที่ต้องการ ท่านต้องการอะไรบ้างเล่า พญานกแขกเต้ามองดูพญาหงส์เหมือนกับขอความมั่นใจแล้วก้มลงดู ต้นมะเดื่อซึ่งบัดนี้เหลือแต่ตอ พลางกล่าวว่า พญาหงส์หากข้าพเจ้าขอพรได้ก็ไม่ขอเพื่อตนเองหรอก แต่จะขอให้ต้นมะเดื่อนั่นเอง ขอให้ต้นมะเดื่อกลับฟื้นคืนขึ้นมา แล้วแตกกิ่งผลิออกไม่รู้จักวาย ขอให้ผลของต้นมะเดื่อมีรสหวานปานน้ำผึ้งด้วยเถิด พญาหงส์พิจารณาเห็นแล้วว่าพรของพญานกแขกเต้ามีทางเป็นไปได้จึงกล่าวให้พรว่า ท่านนกแขกเต้าจงดูเถิด ดูต้นมะเดื่อนี่สิมีผลดก มีกิ่งใบสมบูรณ์ ข้าพเจ้าขอให้ต้นมะเดื่อนี้เป็นไปตามที่ข้าพเจ้ากล่าว ซึ่งท่านเองก็ปรารถนา พอกล่าวจบพญาหงส์ก็กลับร่างมาเป็นพระอินทร์ดุจเดิม พญานกแขกเต้าเห็นแล้วแทบไม่เชื่อสายตาของตนเอง พระอินทร์ทรงเอื้อมพระทัย เอื้อมพระหัตถ์ลงไปวักน้ำจากแม่น้ำคงคามาสาดต้น มะเดื่อ แล้วก็ทันใดนั้นต้นมะเดื่อก็กลับกิ่งก้านสาขาสมบูรณ์ มีผลหวาน อร่อยเหมือนน้ำผึ้ง ยืนต้นสวยงามเหมือนภูเขาแก้วมณีอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคานั่นเอง พญานกแขกเต้าดีใจมาก และรู้สึกขอบพระคุณในน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระกรุณาของพระอินทร์ จึงกล่าวสดุดีพระอินทร์ว่า ข้าแต่ท้าวสักกะ ขอพระองค์พร้อมด้วยพระญาติ จงมีความสุขเถิด จงมีความสุขเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าตอนนี้ที่มีความสุขเพราะได้เห็นต้นมะเดื่อแตกกิ่งผลิผล ฝ่ายพระอินทร์ครั้นช่วยเหลือพญานกแขกเต้าแล้ว ก็เสด็จกลับไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตามเดิม ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในโลกนี้ผู้ที่ทำความดีย่อมมีคนช่วยเหลืออยู่เสมอ เหมือนพญานกแขกเต้า มีพระอินทร์มาช่วยเหลือ